สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง WEBDER ครับ ในคลิปนี้เนี่ยเราจะมาปิดระบบ Multi Character เนาะที่เราเห็นก็คือมันมีเลือกตัวละครได้หลายตัวนะครับ ก็คือสร้างเพิ่มได้อีก แล้วก็มีเข้าไปเล่น แล้วก็มีลบตัวละครนะครับ ซึ่งระบบนี้มันเกิดความยากลำบากในการดูแลหรืออะไรก็ไม่รู้ในโซนเอเชียเราไม่ค่อยชอบนะครับ ก็ส่วนมากก็จะปิดกัน เพราะฉะนั้นคลิปนี้ก็จะมาสอนวิธีการปิดระบบเลือกตัวละครแล้วก็สร้างตัวละครได้นะครับ ประมาณนี้ ให้เรามาที่ตัวโฟลเดอร์ของเรานะครับ แล้วก็มาที่ resource แล้วก็เลือกที่ resources แล้วไปที่ใน core แล้วก็มาที่ ex extended นะครับ แล้วก็มาที่ share ครับ หลังจากนั้นก็มาที่ config ครับทุกคน แล้วก็ไปที่ main มาที่ main เนาะดับเบิลคลิกเปิดได้เลยนะครับ พอเปิดเข้ามาปุ๊บ อันนี้มันเปิดจากโฟลเดอร์เก่าที่เราทำไว้จาก episode ก่อนหน้านี้ใช่ไหมระบบ Multi Character เนี่ยจะดึงมาจากในการใช้ resource esx multi character นะครับ ก็คือโค้ดชุดนี้นะครับ แถวบรรทัดนี้ก็คือ อันนี้เป็น config เนาะที่เราจะตั้งแค่ true ก็คือเปิดระบบ multi character เนาะแล้วก็ false คือไม่เปิดนะครับ แต่เขาใส่แบบนี้ไว้ก็คือเอาไว้เช็คว่า ในเซิร์ฟเวอร์ของเรามีสคริปต์ชื่อ esx multi character ไหม ถ้ามันไม่เท่ากับ missing missing ก็คือมันไม่มีอ่ะ ถ้ามันไม่เท่ากับไม่มีเนี่ย ให้เป็น true มันจะเป็น true เนาะ ถ้าเรามีสคริปต์นี้นะครับ ถ้าเรามีสคริปต์นี้อยู่ นี่เนาะ สคริปต์ตัวนี้ ผมต้องเปิดให้ดูก่อนในโฟลเดอร์ core เนาะ แล้วก็ multi character นะครับ ถ้าสคริปต์นี้ถูกเรียกใช้งานอยู่ตอนที่เซิร์ฟรันนะครับ เซิร์ฟรันเสร็จแล้วเนี่ย มีสคริปต์นี้เปิดใช้งานอยู่ มันก็จะ detect เจอว่า เฮ้ย ให้เป็น true แต่ถ้าไม่มีสคริปต์นี้ก็จะให้เป็น false ไป วิธีแก้ไขก็ง่ายๆครับ ให้ตั้งเป็น true กับ false เอา ถ้าไม่ต้องการตรงไหนก็เอาเป็น true ถ้าต้องการก็เอาเป็น true นะครับ ถ้าไม่ต้องการก็ตั้งเป็น false ไป อะไรอย่างนี้เนาะ หรือจะย้าย resource นี้ออกไปที่อื่น หรือไม่ก็ไปแก้ใน server.cfg ก็ได้นะครับ ที่จะไม่ให้เปิดใช้งานตัว resource นี้แต่ว่า มันเปิดใช้งานทั้งโฟลเดอร์ไง มันเปิดใช้งานทั้งโฟลเดอร์ core ไง เรา ensure run script core ทั้งหมดเลย มันก็เลยอะไรก็ตามที่อยู่ในโฟลเดอร์ core เนี่ย ก็จะรันหมดเลยนะครับ เพราะฉะนั้นก็ย้ายมันออกมาก็ได้นะครับ multi character คือ cut control x ออกไปไว้ข้างนอก อะไรอย่างนี้เนาะ หรือง่ายๆก็คือเราก็แค่แบบนี้นะ ผมก็จะคอมเมนต์บรรทัดนี้นะครับ กดคลุมดำ control ค้างไว้ปุ๊บ backslash แล้วก็ enter ลงมาอีกบรรทัดหนึ่งเราก็เอา multi character นะครับ ตั้งเป็นเท่ากับ false ไป เสร็จแล้วเราก็ออกเซิร์ฟครับ เดี๋ยวเราจะลองเข้าไปที่เซิร์ฟเวอร์ใหม่อีกครั้งหนึ่ง ก่อนที่เราจะออกไปจากเซิร์ฟเวอร์เนี่ย เราต้องไปที่ฐานข้อมูลเพื่อลบข้อมูลที่ไม่จำเป็นก่อน มันจะเป็นข้อมูลที่เราได้สร้างไว้เนาะเดี๋ยวเรามาดูกันว่าการสร้างข้อมูลของเขาเนี่ยมันสร้างยังไงนะ มาที่ตาราง user นะครับ ตรงนี้ถ้ามันยาวเกินเนี่ยบางทีมันจะหายไป มันจะมีกดหน้า 1 หน้า 2 นะ คุณผู้ชมดูตรงกลางดีกว่ากดที่เลือกตารางที่ users นะครับ อันนี้จะเก็บข้อมูลของผู้ใช้ไว้นะครับ เห็นไหมมันจะมีchar 1นี่คือตัวละครที่ 1 ของ identifier นี้เนาะ อันนี้จะเป็นมาจาก Rockstar ID นะครับ อันนี้ก็เป็น char 2ก็คือ character ตัวที่ 2 นะครับ ก็คือตัวที่ 2 ที่ผมสร้างนั่นแหละ ก็จะเป็น ID เดียวกัน แต่ว่าเป็นตัวละครที่ 2 อะไรอย่างนี้ ผมก็จะทำการเลือกทั้ง 2 อันแล้วก็ delete ไปเลย เพราะว่ามันจะไม่ได้ใช้แล้ว จะเก็บไว้ก็ได้ มันก็จะเป็นขยะไว้ทิ้งไว้อย่างนี้ แต่เราก็ปิดระบบ multi character ไปแล้ว เสร็จแล้วก็กดปิดตรงนี้ แล้วก็ start ใหม่ได้เลยนะครับหรือจะไปปิดใน TX admin ก็ได้นะครับ แต่ผมไม่ได้เปิดหน้าเว็บ TX admin ไว้ ก็เลยปิดตรงนี้เลยแล้วกัน ทีนี้เราก็เข้าเซิร์ฟนะครับ เดี๋ยวไปเจอกันในเซิร์ฟว่ามันจะเป็นยังไงทีนี้ผมก็เข้ามาในเซิร์ฟเวอร์แล้วนะครับ มันจะให้ลงทะเบียนใหม่ ผมก็จะตั้งชื่อนะครับ เป็นทอมสันโตโต้นะ แล้วก็เกิดเดือน 10แล้วกัน วันที่ 3 1 1996 อะไรอย่างนี้ก็ได้นะมั่วนะครับ เพื่อให้อายุมันถึงเนาะ ถ้าอายุมันไม่ถึงมันจะให้ไม่ให้ลงทะเบียนเนาะ เพราะว่าหน้า UI มันล็อกไว้ เดี๋ยวเราต้องมาแก้อีกในวันหลัง 177 นะครับ ความสูงแล้วก็สร้างตัวละคร โหลค้างไปแล้ว อ้าว พอสร้างตัวละครเสร็จมาเช็คที่ Database นะครับว่ามันยังทำงานอยู่หรือเปล่า ดูที่ user อ่ะตัวละครสร้างมาแล้วนะครับ แต่ว่าเกิดปัญหาเนาะเราอาจจะออกไปเข้าใหม่ทีหนึ่งนะครับ ค้างไปแล้วอาจจะเป็น multi character ก็ได้นะ เราอาจจะต้องปิดนะครับ ไม่เป็นไร เราลองเข้าดูก่อนแล้วกัน อ่ะฮะ ทำไมสร้างตัวละครใหม่ เราสร้างแล้วไม่ใช่หรออ้าว ทอมสัน โตโต้ Already register ว่ะทุกคนแสดงว่านะ ระบบ multi character มีปัญหานะครับ แสดงว่าเราอาจจะต้องเอาออกไปนะครับ ต้องขออภัยด้วยนะครับ ที่ผมอาจจะผิดพลาดนะครับ เพราะฉะนั้นเราก็ ผิดไปแล้ว1แมตช์เป็นไงความรู้ผิดๆ <laughs> ไม่ตัดออกด้วย เอาลงคลิปด้วย จะได้รู้ว่าคนเราผิดพลาดกันได้ เดี๋ยวผมจะจัดการปรับให้มันเป็นเหมือนเดิมนะครับ ปรับให้มันเป็นเหมือนเดิม แบบนี้ พอปรับเป็นเหมือนเดิมเสร็จแล้วใช่ไหม จริงๆ Ctrl Z ไปเลย พอปรับเป็นเหมือนเดิมเสร็จแล้วเรามาดูที่ ESX Identity สิ มันมี config อะไรไหม Full char delete ก็ไม่มี ไม่เป็นไร ก็คงต้องเป็นอย่างที่บอกที่เราจะต้องปิดใช้งานสคริปต์ ESX Identity ไปนะ เอ้ย ปิดใช้งาน ESX Multi Character นะครับ อาจจะย้ายออกไปที่อื่นเนาะ ก่อนนะครับ แล้วก็รันเซิร์ฟข้างหน้าก็ค่อยว่ากันอีกที แต่ว่าผมจะ ออกจากตรงนี้และเข้าเซิร์ฟใหม่อีกรอบนะครับ เดี๋ยวเราจะปิดสคริปต์ ESX Multi Character กันก่อน โดยไปปิดที่ตรงนี้นะครับ Continue เลย ปิดใน TX Admin มาที่ Resource นะครับ แล้วก็ Refresh เลือกที่ Multi Character นะครับ แล้วก็ Stop ไป เสร็จแล้วเราก็เข้าไปที่เซิร์ฟใหม่นะครับ ดูซิว่ามันจะโหลดตัวละครขึ้นมาเลยไหมนะ เราเข้ามาในเซิร์ฟแล้ว ทีนี้ก็แต่งตัวได้เลย อ่ะแสดงว่านะ ระบบ Multi Character ของเรานั้น จะต้องเอาสคริปต์ออกนะครับ stop ไปด้วย แล้วก็ตั้งเป็น false ด้วยก็ได้นะครับ หรือจะแค่เอาสคริปต์ออกไปอย่างเดียวก็พอนะ แค่เอาสคริปต์อะออกไปไม่ต้องให้มันรันอะก็ใช้ได้แล้วครับ คลิปนี้ก็ต้องขอจบกันไปเพียงเท่านี้ครับ คลิปหน้าเราจะมาทำระบบ เพิ่ม Steam Hex นะครับ เพื่อเก็บข้อมูลว่าเฮ้ย Steam ผู้เล่นคนไหนเนี่ยเป็นคนเข้ามาในเซิร์ฟเราเนาะ คลิปนี้ลากันไปก่อนนะครับ เจอกันครั้งหน้าครับ บ๊ายบาย